Say hi สวัสดีค่ะนะคะพบกันอีกแล้วนั่นเคยเนาะวันนี้เราก็อยู่ในเรื่องของกระบวนการจำแนกสิ่งมีชีวิตค่ะ ซึ่งอันเนี้ยไม่ยากเลยนะคะเพราะว่าหลักๆจริงๆแล้วเนี่ยโจทย์จะเน้นไปที่สิ่งมีชีวิต ห้า กลุ่ม ก็คือกลุ่มของสัตว์มีกระดูกสันหลังนะคะก็คือไล่แต่มีอะไรบ้างลูกกลุ่มของปลาสัตว์เลื้อยคลานสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกสัตว์ปีกแล้วก็สัตว์ให้ลูกน้ำนม แต่ก็ประมาทไม่ได้แหละมีบางปีก็จะมีการแยกสัตว์อื่นๆเหมือนกันอ่าอย่างเช่นสมมติขออนุญาตไปดูอันอื่นก่อนนะ ก็คือ ยังไม่ดูอันอื่นดีกว่า เอ๊ะยังไง เอาอันหลักๆของเราก่อนแล้วกันเนาะจะได้แบบว่าจำได้ไปก่อนแล้วก็อันอื่นๆค่อยไปเสริมนะคะอ่ะการจำแนกอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ อันนี้เราเรียกว่ากระบวนการทำ dichotomous key คือแยกทีละสอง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 แต่ไม่ต้องกังวลไปนะคะน้องๆป ห้า ป หก ของเราทุกคนที่เรียนมา เดี๋ยวเราเนี่ยจะมีสรุปเป็นตารางให้เราจดกันอีกทีหนึ่งนะกันจะได้เห็นภาพว่ามันเป็นประมาณนี้นะดังนั้นอันดับแรกเลย เราจะมาโฟกัสสัตว์มีกระดูกสันหลังก่อน ดังนั้นถ้าไม่ใช่ห้ากลุ่มนี้ ถือว่าเป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังทั้งหมดเลย เช่นไส้เดือนไฮด้าแมงกระพรุนแมงพานาเลียเนี่ยออกปะเป็นกลุ่มของสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังมาลงแมลงอะไรเงี้ยตะขาบกิ้งกือก็เป็นไม่มีกระดูกสันหลัง ก็คือสัตว์ชั้นต่ำมากกว่านี้ อันนั้นน่ะเราจะไม่ได้เรียนละเอียดว่าเอ๊ะมันแยกจากกันยังไง แต่ขอให้รู้ไว้ว่ามันเป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง ตัดไปอยู่กลุ่มนั้นหมดเลย และสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังแถวบ้านเรียกว่า vertebrate นะฮะอ่ะแปลนิดนึงแล้วกันเอาใจน้องๆหน่อยเข้าใจบางคนอาจจะยังไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษมาก แล้วเขามาเป็นศัพท์เฉพาะนิดนึงเนาะไม่เคยเจอ ทีนี้เขาบอกว่า does it have fur ก็คือง่ายๆว่า you มีขนไหม ถ้าโอเค มันมีขนแบบอะไรลูก จริงต้องบอกว่ามันมีขนแบบ hair ก็คือใช่ yes ขนแบบเห็นแล้ว hair ขนแบบขนหัวเราถูกไหมคะขนแบบขนเรา ก็จะเป็นพวก mammal หรือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมไปอ่ะนะฮะอันนี้เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมนะ เอาเบาๆก่อนเดี๋ยวเราจดจำแนกอีกทีหนึ่งอันนี้ให้เห็นภาพก่อนว่ามันสามารถแยกแบบแบ่งอย่างนี้ได้เขาบอกว่าไม่ใช่ไม่มีขนแบบ hair แต่มีขนแบบ feather อ่าขนแบบ feather เราเรียกขนแบบแผงขนนกนะฮะจริงๆบอกว่าอุ๊ยเราเรียกขนแบบขนนกเฉยๆได้ไหมคะได้เรียก feather ก็ได้ แต่ในโจทย์ของเรามันชอบเขียนว่าแบบขนแผงอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมบางคนแบบหนูจำว่า feather หนูจำว่าแบบขนนก แต่ออกอะไรขนแผงงงนั่นห้ามงงอันเดียวกันก็เลยอ่ะขนแผงแบบขนนก feather ไปเลยอ่ะนะคะก็เลยเป็นที่มาของยาสระผมอันนึงที่เรียกว่าแฟซ่าอุ๊ยยังอยู่ไหมยี่ห้อนี้ยังอยู่นะ ประมาณนั้นก็คือเลียนแบบมาจากคำนี้นั่นเองนะคะถ้าใช่ก็เป็น bird bird ก็คือสัตว์กลุ่มนกนั่นแหละแต่จะพูดกลุ่มนกก็ลำบาก เราพูดเป็นสัตว์ปีกก็ได้ลูกค้ามันก็จะรวมๆนะคะก็คือกว้างกว่านกนิดนึง บอกไม่มีขน และผิวหนังแห้งไหมอ่าถ้าผิวหนังแห้ง ผิวแห้งล่ะ ก็จะเป็นกลุ่มของ reptile reptile ก็คือสัตว์เลื้อย เลื้อยคลานต้องบอกว่าอุ๊ยผิวหนังแห้งในกลุ่มของสัตว์เลื้อยคลานเนี่ยนะคะก็อาจ ก็ได้นะคะก็คือเป็นเกล็ดด้วย จะบอกแห้งเฉยๆก็น่าเกลียดเป็นเกล็ดบอกไปเลยค่ะเป็นเกล็ดพูดไป แต่ถ้าบอกว่าไม่ใช่ผิวหนังฉันเปียกชุ่มชื้นตลอดเวลามีเกล็ดไหมถ้าสเกลก็คือเกล็ดเนาะสเกลคือเกล็ดนะคะ แค่ก่อนนะ ลดขนาดตัวอักษรลงนิดนึง มันจะได้สวยๆสเกลของเราคือเกล็ดเนาะก็คือจะบอกเป็นพวกปลาแต่จริงๆแล้วเนี่ยปลาของเราไม่จำเป็นต้องมีเกล็ดเสมอไปบางปลาก็เป็นผิวหนังเหมือนกันเนาะปะดังนั้นก็อาจจะบอกว่าผิวหนังด้วยเกล็ดด้วยก็ได้นะคะส่วนถ้าผิวหนังไม่มีเกล็ดเลยและเปียกชื้นตลอดเวลาก็จะเป็นกลุ่มของ amphibian นะคะก็คือกลุ่มอะไรคะลูก สัตว์ สะเทินน้ำสะเทินบกนั่นเองนะคะ ประมาณนั้นดูจากภาพก็บอกแล้วล่ะว่าสะเทินน้ำสะเทินบก มันก็มีประมาณนี้แต่ว่าอาจจะไม่ใช่สมบูรณ์ในการเอาไปตอบคำถามได้ดังนั้นถ้าจะเอาสมบูรณ์เอาตอบคำถามได้เราลองจดสรุปใหม่แบบนี้พร้อมๆกันเลยค่ะในกลุ่มของสัตว์มีกระดูกสันหลังนะ พี่เขียนตรงนี้นะเขียนกระดูกสันหลังนะ เกษตรกรแข่งขันเป็นกระดูกสันหลังของชาติอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะคะถ้าอันดับแรกเราแบ่งมีขนก่อนอ่ะกลุ่มไม่มีขนค่ะ กับกลุ่มมีขนนะคะอ่ะทุกคนจดตามได้เลยนะเพราะว่าเดี๋ยวจะได้เข้าใจมาพร้อมกันเพราะบางทีลายมืออาจอ่านยากแต่ถ้าเราจดไปพร้อมๆกันเนี่ยมัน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 รู้เรื่องว่าเดาคำว่าอะไรนะคะ ไม่มีขนสามารถแบ่งได้สองอันเหมือนกันค่ะมีครีบอ่า เขาบอกมีครีบปุ๊บเฮ้ยใครเลยลูก ปลาเลยค่ะยั่วๆไป ไม่มีครีบบ้าง ไม่มีครีบ ก็จะมีเกล็ดนะนะคะ มีเกล็ดแล้วก็ ไม่มีเกล็ด ไม่มีครีบแต่มีเกล็ดใครคะ เลื้อยคลานเลยค่ะยั่วๆจบเปิง ไม่มีครีบและไม่มีเกล็ดด้วยสะเทินเลยค่ะ สะเทินเลยค่ะลูกสะเทินน้ำค่ะ พี่เขียนสะเทินน้ำและขีดบกนะแต่ถ้าหนูต้องเขียนเต็มๆว่าสะเทินน้ำสะเทินบกนะคะเพราะว่าอันนี้ของพี่เบียดแล้วค่ะมันเบียดกันมันเบียดกันแล้วค่ะกลัวเขียนไม่หมด มีขน ขนแผงด้วยอ่า จะบอกว่าขนแผง แบบขนนก ก็ได้พี่เขียนขนแผงแล้ววงเล็บนกไปเลยก็ได้นะคะ กลุ่มอะไรลูกก็สัตว์ปีกจบ อ่ะไฮไลท์ไว้นะปลา เลื้อยคลานสะเทินน้ำสะเทินบก สัตว์ปีกและสุดท้ายค่ะก็เป็นกลุ่มของสัตว์ที่วิวัฒนาการสูงขึ้นที่สุดละกันนั่นคือเลี้ยงลูกน้ำนมนะคะคือขนเป็นเส้นขนแบบ นะคะ ก็ เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมพี่เขียน เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมนะคะ จริงๆเขียนน้ำนมไปเฉยก็ได้แหละ เราน่าจะพอเข้าใจกันแล้วเนาะว่าเออ มันคือการเลี้ยงลูกด้วยน้ำนมนะคะ ทีนี้เราจะไม่ปล่อยให้ผ่านไปแค่นี้ค่ะทุกคนเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราสวยสวยเกินห้ามใจนะคะเราจะต้องมีรายละเอียดเพิ่มเติมให้เล็กน้อยอ่ะขอใช้สีน้ำเงินอย่างของกลุ่มปลาค่ะจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมยังไงที่ข้อสอบอาจจะถามเราได้ประมาณนั้นแหละจะได้มีความรู้เสริมไปนะคะคืออย่างเช่นการอยู่อาศัยต้องบอกว่าอ่ะอยู่ในน้ำนึกออกไหมคะอันนี้ทุกคนรู้ดีแล้วล่ะอาศัยอยู่ในน้ำตลอดชีวิตบ้างงั้นว่าสั้นนะคะแล้วก็อะไรอีกลูก ออกลูกค่ะ ออกลูกเป็นไข่นะคะส่วนใหญ่ลูกเป็นไข่เนาะจริงๆมีปลาหรือเป็นตัวบ้างไหมมันก็จะมีบ้างแต่ว่าเราเน้นส่วนใหญ่ไว้ก่อนเพราะในการจำแนกเนี่ยเขาคงไม่ได้มานั่งแบบโฟกัสเป็นตัวตัวไปนึกออกปะเอาส่วนใหญ่ไว้ก่อนเราเอาภาพรวมนะคะอย่าลืมนะอย่ามานั่งคิดว่าอุ๊ยมันมีตัวนี้นี่น่ะไม่ต้องเยอะขนาดนั้นค่ะ แล้วก็ปลาของเราก็จะมีเกล็ดนะคะหรือผิวหนังก็ได้ แต่อย่าลืมนะคะส่วนใหญ่ก็มีเกล็ดค่ะแล้วก็มีหางด้วยเอามาทำไมก็ไม่รู้แต่ว่าอ่ะสักนิด ว่ามีหาง ต่อมาค่ะกลุ่มของสัตว์เลื้อยคลานนะคะก็คืออยู่บนบก แน่นอนจะลงน้ำทำไมฉันอุตส่าห์วิวัฒนาการตัวเองขึ้นมาแล้วนะคะ ออกลูกเป็นไข่ค่ะ ออกลูกเป็นไข่ และแน่นอนต่อมาก็คือมีสี่ขาค่ะ นะคะเพราะมันมีบางสิ่งมีชีวิตไม่มีขาอ่ะปลาไง สัตว์เลื้อยคลานบางอันไม่มีขานะมีสองขาก็มีนะคะแล้วก็มีหางนะคะ ดังนั้นจะบอกว่าถ้าสัตว์คลานมีสี่ขาสัตว์เลื้อยก็ไม่มีขาหรอกป่ะแต่มีร่องรอยของวิวัฒนาการของขาหลังอยู่นะอย่างเช่นตัวของงูอ่ะมันจะมีวิวัฒนาการที่มีเหมือนกระดูกขาหลังอยู่ตรงเอวเขานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต่อมาสัตว์กลุ่มของสะเทินน้ำสะเทินบกบ้างเช่นอยู่บนบก เอา ชื่อก็บอกแล้วสะเทินน้ำสะเทินบกอันนั้นมันอยู่บนบกได้ค่ะตอนวัยอ่อนอ่าตอนแบบว่าวัยเด็กๆอ้อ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 เลยนะคะแต่ก็สามารถที่จะโอ๊ยทุกคนพูดผิดพูดผิด อยู่ในน้ำ ตอนวัยอ้อๆอย่างเช่นตอนเป็นฮวกนะอุ๊ยภาษาอะไรอะตอนเป็นลูกน้ำแล้วกันนะคะเป็นฮวกบางคนงงนะหรือว่าอยู่บนบกได้ค่ะถ้าแบบตัวเต็มวัยอ่ะคือไงว่าขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นตัวเต็มวัยก็จะขึ้นมาบนบก ออกลูกค่ะเป็นไข่นะคะเขียนว่าเป็นไข่เฉยๆนะคะทุกคนออกลูกเป็นไข่นะคะแล้วก็ผิวหนังเปียกชื้นค่ะก็เป็นอีก keyword หนึ่งที่อืม เป็นของสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก น้องบางคนสงสัยพี่คะ แล้วปลาล่ะไม่ถือว่าชื้นหรออันนั้นเปียกตลอดเวลาลูกไม่นับว่าเปียกชื้นนะคะ มันมันอยู่ในน้ำอยู่แล้วก็เลยไม่นับเนาะ นั่นเนี่ยก็นับมาพวกบนบนบกแล้วกันเหมือนเปรียบเทียบระหว่างอ่ะเลื้อยคลานกับ สะเทินน้ำเทินบก เลื้อยคลานอาจจะผิวแห้งถูกไหมคะเทินน้ำเทินบกก็อยู่บนบกเหมือนกันแต่ว่า ผิวหนังชุ่มชื้นหน่อยดังนั้นมันสามารถที่จะแลกเปลี่ยนแก๊สนะคะหรือหายใจผ่านทางผิวหนังได้ด้วยแล้วก็ผ่านทางปอดได้ถ้าตัวเต็มวัยแล้วแต่ถ้าเป็นในวัยเด็กนะอยู่ในน้ำอันนี้ยังใช้เหงือกอยู่นะพอมี metamorphosis เนาะพัฒนาตัวเองขึ้นมาแบบว้าวบนบกเมื่อไหร่หายใจก็จะเปลี่ยนไปใช้ปอดค่ะเป็นหลักแล้วก็ใช้ผิวหนังได้ด้วยนะครับเพราะว่าผิวหนังมันก็เลยต้องเปียกชื้นอยู่ตลอดเวลานั่นเองต่อมาสัตว์ปีกค่ะก็ออกลูกเป็นไข่เหมือนกันนะคะส่วนใหญ่นะคะเอาลูกเป็นไข่แล้วก็ มีสองขาค่ะเผื่อบางทีเปรียบเทียบกันไงระหว่างเออ เออสัตว์เลื้อยคลานกับสัตว์ปีกเนาะใครมีขาอะไรยังไงบ้างนะคะจะได้ไม่งงเพราะเนี่ยแล้วนกมันก็จะมีมันเหมือนเบ่งขาหน้าเป็นเป็นระยางที่เป็นปีกอะไปบินนั่นเองตอนแต่เรื่องน้ำนมนะคะส่วนใหญ่เอาลูกเป็นตัวค่ะ ก็มีสัตว์เลี้ยงน้ำนมที่ออกลูกเป็นไข่เหมือนกันเนาะอย่างเช่นตุ่นปากเป็ดตัวกินอะไรอย่างเงี้ยเนาะที่เหมือนว่าเป็นตัวยกเว้นน่ะนะแล้วก็ไม่ต้องสนใจมันหรอก ส่วนมันก็จะมีแบ่งเพิ่มเติมเช่นออกลูกเป็นไข่นะกลุ่มนี้กลุ่มออกลูกเป็นตัวนะแต่ว่ามีกระเป๋าหน้าท้องไงเช่นจิงโจ้โคลามาชไม่ไม่ใช่โคลามาชโคลามาชขนม โคลาเฉยๆนะคะแล้วก็พวกอะไรตัวโอพอสซัมต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ ใส่ต่อมน้ำนมอ่ามีต่อมน้ำนมนะคะ เอาน้ำนมเนี่ยเลี้ยงลูกได้เลยนะคะซึ่งก็จะมีอุ้ยข้อดีเยอะมากมายเช่นอาจจะมีแบบภูมิคุ้มกันในน้ำนมไปด้วยประมาณนั้นนะคะ จิงโจ้นี่เป็นตัวเด่นมากเลยที่ออกลูกเป็นตัวเหมือนกันแต่ว่า ลูกเนี่ยจะเป็นตัวแล้วก็ยังเลี้ยงอนุบาลในถุงหน้าท้องอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนี้เนาะทีนี้ก่อนจะดูแบบฝึกหัดค่ะเราทุกคนลองมาดูตารางนี้ก่อนสิมีตารางให้แล้วมีลักษณะอยู่ทั้งหมดสี่อันเช่นลักษณะภายนอกเป็นยังไง การเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิของร่างกายเป็นยังไง หายใจล่ะแล้วก็ปฏิสนธิล่ะเราลองสแกนดูคร่าวๆค่ะในสัตว์ห้ากลุ่มที่เราบอกไปเนาะ ปลาเทินน้ำเทินบกเลื้อยคลานสัตว์ปีกและเลี้ยงด้วยน้ำนม มันเป็นกลุ่มไหนกันนะในห้าอันนี้นะคะ อันแรกเลยค่ะมีขนเป็นเส้นผม นึกถึงอะไรไปก่อนเลยเออเอ็นเรื่องน้ำนมแต่เราดู choice อื่นๆเพื่อ confirm ก่อนอย่างเช่น การเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิน้อยมากเลยอันนี้บอกว่าสัตว์เลือดเย็น หรือ สัตว์เลือดอุ่นถูกไหมนั่นจากบทก่อนหน้านั้นที่เราเรียนมาถูกไหมคะนั้นเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิน้อยและอ่ะแน่นอนใช่เลยสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมเพราะว่าหายใจด้วยปอดและมีกระบวนการปฏิสนธิภายในนะการปฏิสนธิภายในภายนอกคืออะไรถ้าภายในหมายความว่าตัวของอสุจิและเซลล์ไข่เนี่ยไปเจอกันนะคะภายในตัวของเพศเมียนั่นเองแต่ถ้าเป็นภายนอกคือเหมือนเพศเมียปล่อยไข่มาก่อนแล้วก็เพศผู้ก็ปล่อยน้ำเชื้อตามไปนะคะ มีเกล็ดนะคะเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิ มากเลยตามสิ่งแวดล้อมนั่นเองนะแต่เลือดเย็นเนาะแล้วมีเกล็ดอีก อะไรนะ ปลาหรือเปล่าอ่ะเราไม่แน่ใจดูซีแคทก่อนขนเป็นแผงนะสัตว์เลือดอุ่นเหมือนกันอันนี้เป็นนกแน่ๆถูกไหมคะ ผิวหนังชื้นไม่มีเกล็ดเฮ้ย น่าจะเป็นสะเทินน้ำสะเทินบกหรือเปล่าดู choice อื่นๆค่ะผิวหนังและปอดในการหายใจก็ใช่เลยปฏิสนธิภายนอกอีกอุ้ยใช่ เลยอ่ะสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกเห็นไหมคะเออ แล้วมันเหลืออะไรล่ะมันก็เหลือสัตว์เลื้อยคลานกับ สัตว์ อะไรอ่ะ ปลาไงถูกไหมคะมีเกล็ดหรือไม่มีเกล็ดหายใจด้วยเหงือกนี่ไงอันนี้ปลาแน่นอนดังนั้นด้านบนค่ะมีเกล็ดนะคะแล้วก็สัตว์เลือดเย็นก็ต้องเป็นสัตว์เลื้อย คลานแน่ๆค่ะ เห็นไหมคะมันจะมี keyword ของเขาอยู่แหละนะคะเป็นขนแผงขนเส้นผมนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะง่ายไหม ไม่ยากแต่ก็ไม่ง่ายเหมือนกันนะคะไม่ง่ายเกินไปแต่ว่าถ้าอ่านบ่อยๆเราจะเห็นว่าอ๋อมันมี trick อยู่อันนี้จะเป็นอันนี้นะอันนี้สื่อถึงอันนี้แน่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่า อย่างที่เราบอกเนาะเขาถาม concept แน่ๆอยู่แล้วล่ะอ่ะทีนี้เราเรามาดูโจทย์กันเลยจ้าโจทย์มีประมาณ สามสี่ ข้อนะคะ พร้อมหรือยังพร้อมแหละป้า ข้อหนึ่งนะคะถามว่าสัตว์ในข้อใดค่ะไม่มีกระดูกสันหลังทั้งหมดเว้ย ง่ายไหมง่ายเนาะอืม คุยกับใครน้องงง ไม่มีกระดูกสันหลังทั้งหมดนะคะระหว่างหนึ่งผีเสื้อ ยุงนกไส้เดือนดิน สองค่ะแมงกระพรุนตะขาบงูไส้เดือนดินค่ะ สามนกแมลงวันผึ้งจิ้งจก สี่ค่ะหอยแมลงสาบเต้นดิ่งและแมงมุมอ่ะต้องบอกก่อนเลยนะคะนกของเราตัดทิ้งเนาะเพราะว่านกเป็นสัตว์ปีกนะคะ งูเองค่ะก็เป็นสัตว์เลื้อยคลานนะคะมีอยู่ในกลุ่มเมื่อกี้เลยห้ากลุ่มเนาะจิ้งจกเองก็เลื้อยคลานนะคะเป็นญาติห่างๆกับจระเข้เลยนะคะ เหมือนกันเลยหน้าตานะคะและดังนั้นก็ได้ตอบไปในตัวเลือกที่สี่เลยค่ะหอยแมลงวันแมลงสาบไส้เดือนดินอะไรอย่างเงี้ย มันเป๊ะเลยแมงมุมแมงมุมใช่นะคะ ข้อสองค่ะเริ่ม advance ขึ้นนิดหนึ่งแต่ก็ไม่ได้เกินความสามารถของเราเพราะว่าเราเรียนมาหมดแล้วเราเตรียมตั้งแต่เรื่องเรียนมาเมื่อกี้หมดแล้วเนาะ บอกว่าอะไรให้พิจารณาสิ่งมีชีวิตสี่ชนิดค่ะ มีเกณฑ์ทั้งหมดสามเกณฑ์คือการปฏิสนธิการออกลูกนะคะแล้วก็ถิ่นที่อยู่อาศัยถามว่าลักษณะต่างๆของหมายเลขหนึ่ง สอง สามและสี่ควรเป็นสิ่งมีชีวิตในข้อใดตามลำดับค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่นะอ่ะเราก็หา keyword ก่อนเลยนะคะอันดับแรกค่ะอยู่บนบกออกลูกเป็นไข่ปฏิสนธิภายใน ก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกันเนาะว่า เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมถูกไหมคะหรืออาจจะเป็นสัตว์เลื้อยคลานก็ได้นะคะ ส่วนอยู่ในน้ำปฏิสนธิภายในออกลูกเป็นตัว ก็อาจจะเป็นกลุ่มของ กลุ่มของใครอ่ะอยู่ในน้ำและ ก็เป็นพวกปลาถูกแบบปะหรือ อาจจะเป็นสัตว์อื่นๆที่อยู่ในน้ำเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วปลาเนี่ยมันออกลูกเป็นไข่ มันไม่ให้ส่วนน้อยเออมันไม่ให้ส่วนใหญ่ที่ออกลูกเป็นตัวถูกปะ ส่วนข้อสามค่ะ ปฏิสนธิภายนอกออกลูกเป็นไข่อยู่ในน้ำปลาแน่นอนอันเนี้ยกลุ่มข้อที่สามเนี่ยเป็นปลาแน่นอนถูกไหมคะเพราะว่าถ้าเป็นสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกมันต้องเขียนว่าบนบกและน้ำร่วมๆกันนะ ข้อสี่ค่ะ ปฏิสนธิภายในออกลูกเป็นตัวอยู่บนบกเอาแล้วก็จะเป็นพวกอะไรลูกน่าจะเป็นพวกแบบ ถ้าสัตว์ลูกด้วยน้ำนมเนี่ยมันก็ ไม่น่าออกลูกเป็นตัวเนาะยกเว้นตัวหนึ่งคือตุ่นปากเป็ดซึ่งในช้อยทำไมลูกมีเหมือนกันแต่เราตัดทิ้งหมูป่า ก็ออกลูกเป็นตัวโอ้ยตุ่นปากเป็ดเราตัดทิ้งเพราะว่าออกลูกเป็นไข่นะคะดังนั้นอันเนี้ยอาจจะเป็นอะไรลูกสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมแน่ๆแล้วล่ะนะคะก็คือได้มนุษย์ได้แมวได้หมูป่า ดังนั้นเป็นกรณีนี้มันมีความแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเป็นข้อที่มีแบบเอ๊ะเอ๊ะนิดนึงเราลองดูทีละช้อยส์เลยอย่างข้อหนึ่งปฏิสนธิภายในออกลูกเป็นไข่และอยู่บนบก ไก่ ก็ออกลูกเป็นไข่และปฏิสนธิภายในเหมือนกันนึกออกไหมคะ ก็ได้ไก่ก็ใช่ส่วนคางคก พวกนี้ อึ่งอ่างอย่างเงี้ยเป็นการปฏิสนธิภายนอกถูกไหมคะ ถูกไหมนั้นก็ตัดทิ้งเช่นเดียวกันกิ้งก่าเราก็ยังได้อยู่เพราะเอาลูกเป็นไข่ ปฏิสนธิภายในและอยู่บนบกเหมือนกัน ข้อสองค่ะมันอยู่ในน้ำแต่ออกลูกเป็นตัวนั้นพวกปลาพวกนี้ค่ะไม่น่าใช่ ถูกไหมคะแต่ฉลามมันชอบงับคุณส่วนผมนั้นชอบคุณงับก็ใช่เหมือนกันเพราะออกลูกเป็นตัวเหมือนกันนะคะแล้วก็โลมาก็ยังใช่อยู่เพียงแต่ว่าข้อสี่มันผิดไปแต่แรกอยู่แล้วเพราะช้อยหนึ่งมันอึ้งอักไม่ได้ นั้นข้อสามเองค่ะก็ ปฏิสนธิภายนอกนะคะออกลูกเป็นไข่ อยู่ในน้ำอ้าว ปลานิลปลาเค็มได้หมดเลยนะอุ้ย แต่อย่างที่บอกนะก็คือ มันก็อาจจะไม่สมบูรณ์มากเพราะว่าอะไรคะลูกค้าช้อยสี่มันก็ผิดในข้อหนึ่งด้วยข้อสี่ด้วยนั้นตรงนี้อาจจะไม่ใช่ปลาอย่างเดียวลูกค้าอาจจะเป็นพวก สัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกก็ได้แต่ ถ้าเราจะเขียนว่าเออเป็นสะเทินน้ำสะเทินบก ก็ไม่สมบูรณ์อีกถูกป่ะมันไม่สวยเพราะว่าอะไรลูก อยู่อยู่ในน้ำมันต้องบอกว่าอยู่ในน้ำผสมอยู่บนบกเหมือนที่พี่พูดไปเมื่อกี้นึกออกปะ แต่มันก็ไม่ได้ผิดเพราะว่าอยู่ในน้ำได้ไหมมันก็ได้ในช่วงหนึ่งนึกออกไหมก็ถือว่าเป็นข้อสอบที่ไม่ได้ดีมากแต่เราก็ต้องมาวิเคราะห์และตัดช้อยส์เอาเพื่อให้มันตอบเป็นคางคกได้ซึ่งมันก็ไม่ได้ผิดเหมือนกันก็เลยตอบเป็นตัวเลือกที่หนึ่งนั่นเองค่ะ ดังนั้นถ้าเจอข้อสอบแบบนี้นะอย่าลืมใช้วิธีตัดช้อยเอาดีกว่าเพราะว่าถ้าเราฟันธงเป๊ะๆๆเลยแบบที่พี่ฟันธงตอนแรกอ่ะมันมีโอกาสที่จะผิดและพลาดได้ดังนั้นค่อยๆดูและตัดช้อยส์ไปนะครับเพราะว่าข้อสอบ คนออกอาจจะมีการพลาดบ้างแหละนะคะ ข้อสามกันบ้างนะคะถามว่า เป็นข้อสุดท้ายแล้วนะคะถามว่าสัตว์มีกระดูกสันหลังประเภท Reptilia นะคะหรือ Reptile ก็คืออีกชื่อหนึ่งว่า Reptilia เนาะเป็นสัตว์จำพวกสัตว์เลื้อยคลานบอกทำไมรู้อยู่แล้วป้า สัตว์ในคลาสนี้ค่ะเป็นสัตว์บก วางไข่บนบก มีสี่ขา ปลายนิ้วมีเล็บมีอายุยืน เป็นสัตว์เลือดเย็นมีวิวัฒนาการก็คือมีเปลือกแข็งหุ้มลำตัวไข่มีเปลือกแข็งแล้วเหนียวมีถุง allantois ซึ่งทำหน้าที่แลกเปลี่ยนแก๊สขณะเจริญเติบโตในไข่ได้เช่นเต่าจระเข้ตุ๊กแกจิ้งเหลนกิ้งก่าจิ้งจกงู ข้อใด ไม่ใช่ลักษณะของสัตว์มีกระดูกสันหลังประเภทแรปทีเลีย เฮ้ยบอกมาเกือบหมดแล้วนะถามข้อใดไม่ใช่งงไหมเราเรารู้ choice ก่อน เหมือนจะบอกเอาหมดแล้วว่าจะต้องการอะไรจากฉันนึกออกมา แต่เราดู choice ก่อนแล้วกันนะก็คือหนึ่งบอกว่าอะไร ผิวหนังแห้งมีเกล็ดอุ้ยใช่ไหมคะผิวหนังแห้งมีเกล็ดเป็นแรปไทล์สัตว์เลื้อยคลานหรือเปล่า ก็ใช่นะ แต่โจทย์ถามว่าอะไร ไม่ใช่ โอ๊ยเหมือนจะช่วยเลยอ่ะนะฮะข้อสองหายใจด้วยปอดและผิวหนังเฮ้ยผิวหนังหายใจด้วยเป็นสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกตัดทิ้งก่อน มีขาสองคู่ใช่ไหมลูก หลอกแล้วนะที่เราสรุปไปเมื่อกี้บอกว่าสี่ขาแต่นี่สองคู่เหมือนกันไหมล่ะเหมือน บางคนอ้อยผิดจำได้ว่าสี่ เท้าเอลวีแล้วนะ อย่าผิดอะไรง่ายๆอย่างนี้นะลูกนะนั้นส่วนช้อยสี่ค่ะตัวอ่อนเจริญเติบโตในไข่ที่มีเปลือกแข็งหุ้มอ่ะใช่นั่นก็ต่อไปในตัวเลือกที่สองนั่นเองวันที่สองของเราเป็นสะเทิน น้ำสะเทินบกนั่นเองอันนี้มันชัดมาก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 นะคะ เอาล่ะมันเห็นว่าโอเคเนอะทุกคนไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะแต่อาจจะใช้เวลานิดหนึ่งนั้นฝากด้วยทุกคนเอาคะแนนให้เต็มให้ได้ในบทนี้นะคะวันนี้หมดเวลาแล้วเรียบร้อยพี่ดนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ